อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้ก็เป็นคำถามมาจาก น้อง น่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็ วิตกกังวลกับการเลือกเรียนต่อนะคะ น้องไม่รู้ว่าจะ คิด เรียนต่ออะไรดีนะคะ คิดมากทุกวันนะคะ รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนเนี่ยก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ จากตัวโรคไวรัสโควิดนี้นะคะ เช่นอาจจะเป็นเรื่องของการอยากเรียนไกด์ อยากเรียนการโรงแรม หรือว่าเรียนภาษานะคะ แต่น้องก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีนะคะ แล้วก็กังวลว่าไวรัสเนี่ยจะหมดไปจากโลกหรือเปล่านะคะ ก็ เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะกังวลนะคะ เพราะว่า ชีวิตเราก็เปลี่ยนไปมากหลังจากที่ มีไวรัสนี้ระบาดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ก็สมเหตุสมผลที่จะกังวลว่าอนาคตเนี่ยเราจะเลือกเรียนอะไรต่อ หรือว่าจะเรียนอะไรที่จะไม่กระทบ หรือว่าไม่ได้รับ ความยากลำบาก จากตัวโรคนี้นะคะ แต่หมอมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเลือกที่จะเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ หมอก็ยังอยากที่จะให้เรียนตามความชอบของตัวเองเป็นหลักนะคะ มีคำภาษาอังกฤษบอกไว้ว่า you must do what you love นะคะ ก็คือเราต้องทำในสิ่งที่เรารักนะคะ เพราะว่าในการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ มันจะเจออุปสรรคมากมาย จะเจอความยากลำบาก เจอความเหนื่อยนะคะ ถ้าเรา ได้ทำในสิ่งที่เรารักเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย จะยากลำบาก เราก็ยังจะมีแรงในการทำอยู่ เพราะว่าเราทำแล้วเรามีความสุข แต่ว่าถ้าเราเลือกทำตามกระแส เอ่อ เรียนในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ชอบ ไม่ถนัด เวลาเรียนอ่ะมันก็เหมือนต้องฝืนตัวเองเนาะ แล้วพอเวลาไปทำงานเนี่ยค่ะ มันก็ต้องฝืนตัวเองในการทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจออุปสรรค เวลาเจอความยากลำบาก เวลาเจอความเหนื่อยในการทำงานเนี่ย มันจะยิ่งหาความสุขจากการทำงานยากเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมองว่าถ้าเราเลือกเรียนสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบจริงๆเนี่ย เราจะทำมันอย่างมีความสุขมากกว่า เวลาเจออุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย เราจะ เราจะอดทนแล้วก็จะผ่านมันไปได้ดีกว่าการต้องทนทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบนะคะ ทีนี้ ตัว โรคไวรัสโควิดเนี่ย มันจะมี ผลอะไรกับอาชีพที่เราอยากเป็นหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเราอยากเรียนการโรงแรม หรืออยากเรียนไกด์เนาะ แน่นอนว่ามันกระทบ เนาะ ก็อย่างที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือไม่มีการเดินทาง ไม่มีการเที่ยวนะคะ เอ่อแต่หมอเชื่อว่าช่วงเวลาเนี้ยมันก็จะ เป็นอยู่อย่างจำกัดอะค่ะหมายถึงว่าคือมันจะไม่ได้เป็นตลอดไป เนาะมันก็จะมีช่วงเวลาที่ตัวโรคสงบนะคะคิดค้นวัคซีนได้สามารถฉีดวัคซีนป้องกันได้ถึงตอนนั้นเนี่ย การใช้ชีวิตก็จะกลับมาใกล้เคียงปกตินะคะเราก็สามารถที่จะออกไปทำงานออกไปเที่ยวหรือว่าออกไปทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกตินะคะแต่ว่า เราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ไปจากเดิมเช่น เราก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นเราอาจจะต้องใส่แมสติดตัวตลอดหรือว่าล้างมือบ่อยๆเป็นนิสัยใหม่ที่จะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นี้ค่ะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยๆปรับตัวกลับมาสู่ภาวะใกล้เคียงปกติมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องอดทนในทุกอาชีพนะคะหมอเชื่อว่าทุกอาชีพก็ได้รับผลกระทบหมดนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอสถานการณ์ดีขึ้นนะคะพอตัวโรคสงบมีวัคซีนแล้วเนี่ยค่ะทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็กลับมาสู่ภาวะที่ใกล้เคียงปกติถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้ ใกล้เคียงปกตินะคะก็ยังสามารถเรียนหรือว่าทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบได้อยู่นะคะก็อินชาอัลลอฮ์นะคะก็ คงต้องชั่งดูเนาะว่าระหว่างสิ่งที่เราชอบนะคะกับสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยอันไหนมัน มัน สำคัญมากกว่ากันนะคะแล้วก็ขอให้เลือกจาก เหตุผลนะคะแล้วก็เลือกด้วยอารมณ์ที่ปกติอย่าเลือกด้วยความวิตกกังวลหรือว่าความกลัวเพราะตรงนั้นเนี่ยจะทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ย ไม่ใช่การตัดสินใจจากภาวะปกติแต่ว่าเป็นการตัดสินใจด้วยความกังวลนะคะซึ่งก็อาจจะทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมารู้สึกเสียดายหรือว่ารู้สึก รู้สึกไม่ชอบกับสิ่งที่ตัดสินใจไปนะคะก็ค่อยๆตัดสินใจเนาะยังมีเวลาให้เราค่อยๆได้เรียนรู้กันอีกนะคะกว่าสถานการณ์จะค่อยๆปรับเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะคะก็วันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ